สงสัยไหมคะว่าทำไมเราต้องงดน้ำและก็งดอาหารก่อนไปตรวจเลือดค่ะ เพราะว่าอาหารมีส่วนผสมของน้ำตาลและก็ไขมันนะ เมื่อเวลาที่เราไม่งดอาหารหรือว่างดเครื่องดื่มเนี่ยก่อนมาเจาะเลือดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เราตรวจปุ๊บอะค่ะค่าเบาหวานแล้วก็ค่าไขมันมันสูงผิดปกติค่ะ เพราะว่าน้ำตาลหรือไขมันในอาหารที่เราเพิ่งกินไปนั้นนะคะมันทำให้ค่าการตรวจเลือดเนี่ยมันสูงขึ้นนะคะ เมื่อเราเอามาวิเคราะห์ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการผิดพลาดได้ค่ะ อย่างผู้ที่มารับการตรวจสุขภาพอะค่ะบางทีไม่ได้มีปัญหาเรื่องไขมันหรือว่ามีปัญหาเรื่องเบาหวานแต่อย่างใดนะแต่ว่าไม่ได้งดน้ำหรืองดอาหารมา ก็จะทำให้ค่าตรวจเลือดผิดพลาดค่ะ ดังนั้นเองค่ะ เราควรที่จะงดน้ำแล้วก็งด อาหารก่อนที่จะมาตรวจเลือดนะคะเพื่อทำให้ค่าการตรวจเลือดถูกต้องและแม่นยำขึ้นค่ะ เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัว อย่ากินมั่วชัวร์ไว้ก่อน ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ